กายะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันติดขัดอะไรตรงไหนหรือว่าอะไรถูก
ก็ ตอนนี้ก็จะมีสถานีวิทยุอ่ะที่เป็นวิทยุชุมชนนะคะก็ก็ให้ไปต่อพรบก็ทุกคนก็ทำตามนะคะเอาเครื่องไปเช็คให้ให้ตรงสสเปคที่กสทชต้องการนะคะแต่ก็ยังมีสถานีบางสถานีนะไม่สามารถที่จะพาไปได้เพราะว่าไม่มีงบประมาณแต่บางสถานีที่มีงบหน่อยก็จะพาไปนะคะแต่พาไปไปเช็คไปอะไรแล้วนะคะก็ จะต้องมีค่าใช้จ่ายเป็นแสนเลยบางครั้งหมดไปเป็นแสนแล้วก็ไม่สามารถที่จะเปิดได้นะคะ
ตอนนี้เหมือนวิทยุ
เพราะอะไรครับ
สาเหตุก็เนื่องจากว่าตอนนี้ทางกสทชในเรื่องของรัฐธรรมนูญเขาอาจจะปรับใหม่เพราะว่าเราก็จะต้องติดตามดูนะคะเพราะว่าเขาอาจจะร่างรัฐธรรมนูญใหม่เกี่ยวกับสถานีวิทยุที่จะใช้ในพื้นที่นะคะ
ที่ที่บอกว่าเป็นแสนแล้วแต่ยังใช้ไม่ได้เพราะอะไร
เพราะว่า อย่างเช่นเขาไปเช็คแล้วก็ให้จดทะเบียนต่อแต่ว่าเขายังไม่ยื่นให้ พอพอถึงเวลายื่นให้ก็คือหมดอายุอ่ะก็ต้องไปทำใหม่อีกก็คือต้องใช้ค่าใช้จ่ายอีกทำให้สถานีบางสถานียังเปิดไม่ได้ค่ะตอนนี้ค่ะ
แล้ว